สิทธิและเสรีภาพของเด็กและเยาวชน ความรุนแรงภายนอกบ้านสามารถเกิดขึ้นได้เสมอ ทั้งจากภายในชุมชน บริเวณรอบๆบ้าน หรือโรงเรียน ความรุนแรงมีรูปแบบที่คล้ายคลึงกับภายในครอบครัวเช่น เรื่องของความรุนแรงที่เกิดจากคำพูด การทำร้ายร่างกาย และการล่วงละเมิดทางเพศ โดยสิ่งแวดล้อมที่อยู่ในชุมชน เช่น เพื่อนบ้าน หรือคนในชุมชนที่รู้จักและไม่รู้จัก เด็กมีโอกาสเสี่ยงต่อการถูกล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อเด็กมีความเสี่ยงที่จะต้องอยู่คนเดียว โอกาสการถูกล่วงละเมิดในที่ลับตาคนจะมีสูงมากยิ่งขึ้น ความรุนแรงที่เกิดจากโรงเรียน โดยส่วนใหญ่ความรุนแรงจะเกิดจากครูและเพื่อน ครูไม่สามารถที่จะทำโทษเด็กรุนแรงเกินไป และไม่สามารถใช้คำพูดทำร้ายจิตใจเด็ก หรือละเมิดสิทธิของเด็ก รวมถึงไม่สามารถคุกคามทางเพศต่อเด็ก ซึ่งบทลงโทษเด็กในโรงเรียน ไม่สามารถจะลงโทษให้รุนแรงแบบใดก็ได้ ต้องลงโทษด้วยความเหมาะสม ตามฐานของความผิดที่ควรจะเป็นตามวัยของเด็ก แต่เด็กเองก็จะต้องมีระเบียบวินัยตามเงื่อนไขของโรงเรียนด้วย ซึ่งเป็นหน้าที่ของเด็กที่ควรกระทำ ความรุนแรงที่เกิดจากเพื่อนคือการบูลลี่ เป็นการรังแกและการแกล้งกัน ทั้งการใช้วาจา และการทำร้ายร่างกาย เพื่อกดดันยั่วยุ เยาะเย้ย นินทาเสียดสี หรือชกต่อย รวมถึงการล่วงละเมิดทางเพศ เมื่อเกิดความรุนแรง เด็กต้องตั้งสติ และเลือกอยู่ในที่ปลอดภัย เรียกความเชื่อมั่นให้ตัวเอง ปรึกษากับผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ไว้วางใจได้ เพื่อหาวิธีการแก้ไข และหลีกเลี่ยงปัญหาที่เกิดขึ้น หาแนวทางที่เหมาะสมที่สุด ถ้าเด็กไม่มีผู้ปกครอง หรือผู้ใหญ่ที่น่าเชื่อถือ ควรขอความช่วยเหลือจากหน่วยงานมูลนิธิ และหน่วยงานของรัฐ ในการให้คำปรึกษา และเข้ามาช่วยเหลือต่อไป